หลังจากตรวจสอบพบว่าป้ายไฟโฆษณาบนหลังคาป้อมตำรวจจำนวนมากผิดกฎหมายนะคะและสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะคะตอนนี้ค่ะพลตำรวจเอกพงศพัศ พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะกรรมการกำหนดนโยบายและการใช้อาคารสถานที่และที่ดินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ในสายกับเราแล้วจะพูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
ครับสวัสดีครับคุณอรการครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะวันนี้มีการประชุมกันนะคะข้อสรุปของสตช.กับเรื่องนี้มีแนวทางออกมายังไงคะ
ก็อย่างที่คุณอรการได้เรียนท่านผู้ชมนะครับว่าในจำนวนป้อมทั้งหมดเนี่ยทั่วประเทศ 5,928 ป้อมเนี่ยทางกรมธนารักษ์ก็มีหนังสือตอบกลับมาแล้วว่าเป็นที่ราชพัสดุครับ
ค่ะ
แล้วก็ในจำนวนป้อมเหล่านี้เนี่ยก็มี 805 ป้อม คือ 173 ป้อมในกรุงเทพมหานครนั้นก็มีป้ายโฆษณาซึ่งอยู่หลากหลายลักษณะด้วยกันนะครับ
ค่ะ
สำหรับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ว่ากันไปแล้วในส่วนหนึ่งนะครับซึ่งกระบวนการที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านดำเนินการอยู่ก็คือว่าอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ดำเนินการไปตามกฎระเบียบต่างๆนะครับแต่สิ่งที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีนโยบายให้คณะกรรมการดำเนินการก็คือว่าป้อมทั้งหมดเนี่ยเมื่อเป็นที่ราชพัสดุแล้วจะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบที่เกี่ยวข้องนั้นการดำเนินการต่อจากนี้ไปผลการประชุมก็มีมติชัดเจนนะครับว่าทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกับผู้บัญชาการตำรวจภูธร1
ค่ะ
ถึง 9รวมถึงผู้บัญชาการสชต.ซึ่งทุกแห่งเนี่ยมีป้อมอยู่ทั้งหมดนะครับก็จะต้องรายงานข้อเท็จจริงขึ้นมาว่าแต่ละป้อมนั้นตั้งอยู่ที่ใด มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ป้อมไหนที่ได้มีการดำเนินทำสัญญากับบริษัทต่างๆอย่างไรซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยคณะกรรมการเนี่ยก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับมาพิจารณาแล้วก็จะดูว่าจะเห็นชอบให้ป้อมไหนดำเนินการให้มีป้ายโฆษณาต่อไปหรือไม่อย่างไรเพราะว่าจุดประสงค์หลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการที่จะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
ก็เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในด้านการจราจรหรืออาชญากรรมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อได้ข้อมูลทั้งหมดทั้ง
อืม
5,928 ป้อมแล้วเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะพิจารณาว่าจะมีป้อมไหนนะครับหรือว่าที่มีโฆษณาอยู่ทั้งหมด 805 ป้อมเนี่ยจะให้ดำเนินการต่อไปหรือไม่อย่างไรถ้าจะต้องดำเนินการต่อเนี่ยจะขอขึ้นทะเบียนกับทางกรมธนารักษ์แล้วก็จะพิจารณาในการทำสัญญาให้ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
คือหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามป้อมต่างๆสามารถที่จะติดป้ายโฆษณาได้ใช่ไหมคะโดยที่เนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นการโฆษณาในส่วนของเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบในเรื่องต่างๆแต่สิ่งที่เป็นความผิดเนี่ยมีประเด็นไหนบ้างคะ
อันนี้ ครับ ถูกต้องครับ คือที่เป็นความผิดเนี่ยต่างที่ท่านผู้บัญชาการนครบาลท่านรายงานมาเนี่ยก็คือประเด็นที่มีผู้กำกับบางท่านนะครับก็ได้ไปทำสัญญากับบริษัทเอกชนโดยพลการ ในการที่จะให้มีการติดตั้งป้ายโฆษณานะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ในบางส่วนที่มีการทำสัญญาถูกต้องอย่างกองบัญชาการตำรวจนครบาลทำกับบางบริษัทที่ทำด้วยความถูกต้องอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จะทำมาถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะต้องปรับให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเมื่อเป็นที่ราชพัสดุแล้วใครจะเข้า
อืม
มาทำค่ายโฆษณาหรือต่างๆต้องผ่านความเห็นชอบจากตำรวจและจากนั้นจะไปทำสัญญากับกรมธนารักษ์นะครับสำหรับกระบวนการทั้งหลายทั้งปวงและมีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการแต่งตั้งโยกย้ายในครั้งนี้หรือไม่อย่างไรเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะครับอย่างที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านยืนยันว่ากตล.ก็จะดูในภาพรวมแล้วก็จะพิจารณาด้วยนะครับว่าการแต่งตั้งโยกย้ายในครั้งนี้เนี่ยกระบวนการในการดำเนินการเนี่ยถูกต้องเป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆหรือไม่โดยผู้บัญชาการแต่ละท่านก็ต้องมาชี้แจงสำหรับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็คงจะต้องชี้แจงมากหน่อยนะครับสำหรับกรณีการแต่งตั้งโยกย้ายผู้กำกับบางคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องป้ายโฆษณาหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับอื่นๆอย่างใดก็ตามครับ
ค่ะซึ่งในส่วนของการดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนอกจากในส่วนของข้าราชการตำรวจในฝั่งของทางเอกชนเองเนี่ยจะมีการดำเนินการเรื่องนี้ยังไงคะ
คือวันนี้ในวาระการประชุมส่วนหนึ่งที่บริษัทสตาร์คมัลติมีเดียจำกัดได้ ยื่นเรื่องมาทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็ผ่านการประชุมของคณะกรรมการเนี่ยเขาก็อยากจะทราบว่าตามบันทึกข้อตกลงระหว่างที่เขาทำกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลอย่างถูกต้องเนี่ยจะมีผลผูกพันตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรคือว่าป้ายโฆษณาเหล่านี้ต้องหยุดโฆษณาหรือไม่หรือว่าจะได้รับการโฆษณาต่อไปจนสิ้นสุดสัญญาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยคณะกรรมการก็ได้ส่งเรื่องนี้ให้ฝ่ายกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปพิจารณาต่อนะครับว่าที่เอกชนก็ทำโดยสุจริตหรือทำโดยถูกต้องเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปคิดว่าไม่เกิน
ค่ะ
4-5 วันนี้ก็คงจะรับทราบผลซึ่งเราก็ได้แจ้งให้กับทางบริษัทและก็กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้รับทราบต่อไปครับ
ค่ะส่วนแนวโน้มที่จะมีการประชุมกตร.กันในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นไปตามที่มีการเสนอมาหรือเปล่าคะ
ในช่วงนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเย็นหรือค่ำวันนี้พรุ่งนี้เช้าท่านรองนายกท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็จะเดินทางมาเป็นประธานการประชุมกตล.เวลา 8:30 น.ซึ่งก็จะเป็นการประชุม ให้ความเห็นชอบกับบัญชีรายชื่อข้าราชการตำรวจระดับผู้กำกับกับรองผู้การของทุกกองบัญชาการ
ค่ะ
ที่ต้องเสนอเข้ามาและโดยเฉพาะกองบัญชาการนครบาลเนี่ยผมเชื่อว่าทางคณะกรรมการข้าราชการตำรวจก็คงจะพิจารณากันด้วยความรอบคอบนะครับตอนนี้ก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับข้าราชการตำรวจในทุกระดับนะครับที่จะต้องถูกปรับย้ายหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็คิดว่าทุกตำแหน่งน่าจะมีเหตุผลอธิบายได้ซึ่งคณะกรรมการข้าราชการตำรวจก็คงจะมีเรื่องที่สอบถามผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในการปรับแต่งตั้งโยกย้ายในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็พอเห็นภาพนะคะแล้วก็แนวทางในการดำเนินการในเรื่องนี้นะคะวันนี้ขอบคุณท่านรองนะคะ
ครับขอบคุณคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ